สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อจะมาแนะนำนะครับเว็บไซต์สำหรับลบภาพพื้นหลังหรือว่าลบฉากหลังของรูปง่ายๆนะครับ จะมารีวิวเปรียบเทียบ สอง เว็บไซต์นะครับว่ามีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เพื่อให้เราตัดสินใจเลือกใช้นั่นเองนะครับ เว็บแรกนะครับก็น่าจะเป็นที่คุ้นเคยกันก็คือ remove dot bg นะครับ เราก็เปิด Google ขึ้นมา แล้วก็พิมพ์ remove dot bg นะครับแล้วก็เข้ามาที่เว็บนี้นะครับ จากนั้นกดปุ่มไปที่ Upload Image นะครับ คลิกไปที่ Upload Image แล้วเราก็ไปเลือกนะครับภาพที่เราต้องการจะลบฉากหลังนะครับ กด Open เข้ามานะครับ พอกด Open เข้ามานี่แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยรอสักครู่เนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ยังสามารถที่จะกด Edit เข้าไปตกแต่งแก้ไขได้นะครับ จากนั้นกดปุ่มดาวน์โหลดครับ สามารถที่จะกดดาวน์โหลดรูปภาพลงมาได้เลยนะครับ ผมจะเซฟไว้ที่ Desktop ก็แล้วกันนะครับ กดเซฟครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับ remove dot bg นะครับ จากนั้นอีกเว็บหนึ่งนะครับที่จะมาแนะนำนะครับ ชื่อเว็บว่า tinywow นะครับ T I N Y นะครับ W O W tinywow dot com นะครับ com กด enter เข้าไปครับ เว็บนี้ก็จะให้บริการนะครับ ลบฉากหลังเหมือนกันนะครับ เหมือนกับ remove dot bg เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบดูความแตกต่างกันนะครับ เราก็เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับ จะเจอเมนู remove background นะครับ คลิกเข้าไปที่ remove background ตรงนี้เลย เสร็จแล้วก็เหมือนเดิมครับ upload นะครับ from พี ซี or mobile นะครับ จากนั้นก็จะใช้รูปเดียวกันเปรียบเทียบเลยนะครับ กด Open เข้าไปครับ แล้วก็รอสักครู่นะครับ นี่ก็จะทำการให้เราเลือกเลื่อนลงมาก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะใส่สีพื้นหลังได้ ถ้าถ้าลบเสร็จนะครับ ใส่สีพื้นหลังเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องทำอะไรนะครับ มาคลิกปุ่มเดียวเลยคือปุ่ม remove นะครับ เราก็คลิกไปที่ remove จะมีหน้าต่างขึ้นมานะครับ please check the recaption นะครับ recaptcha นะครับ the recaptcha ให้เราติ๊กลงไปฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติแค่นี้เองนะครับ แล้วเลื่อนขึ้นมารอสักครู่นะครับ มันก็จะขึ้น processing ตรงนี้ พอ processing เสร็จนะครับ มันก็จะทำการลบฉากหลังให้เรานะครับ เหมือนกันกับ remove แบบ bg เลยนะครับ แบบนี้นะพอได้เสร็จแล้วก็ทำการดาวน์โหลดเหมือนกันครับคลิกดาวน์โหลดนะครับ สามารถที่จะเซฟไปเก็บไว้ใน Google Drive ก็ได้นะครับ หรือจะเซฟมาที่อุปกรณ์นะครับ ผมจะเซฟลงมาที่ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะครับ ก็คลิกตัวบนนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็นะครับเซฟลงมาที่เดสก์ท็อปเปรียบเทียบกันเลยนะครับ แล้วก็จะมาทดสอบเปรียบเทียบนะครับว่านะฮะ ถ้าผมนำเข้า Photoshop นะครับ ผมก็จะไฟล์ Open นะครับภาพทั้งสองเข้ามานะครับ ภาพหนึ่งนะครับมาจาก remove bg นะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับ อีกภาพหนึ่งมาจาก tinywow นะครับอ่าผมจะ Open ทั้งสองภาพเลยนะครับ กด เลือกลงมาพร้อมกันทั้งสองภาพ แบบนี้ แบบนี้โอเคนะครับ จากนั้นนะจะนำภาพนะครับเข้ามาใส่ฉากหลัง นะครับ ภาพแรกนะจาก remove bg ลากเข้ามานะครับจะเห็นภาพอยู่ตรงนี้นะครับ อีกภาพหนึ่งนะครับจาก tinywow นะครับคือภาพนี้นะครับลากเข้ามาเหมือนกัน โอเคนะครับ เห็นข้อแตกต่างหรือยังครับนะครับว่าสองนะสองภาพนี้ต่างกันยังไงนะครับ แน่นอนเลยครับ remove bg นะครับ มันจะย่อนะครับหรือว่า resize ภาพต้นฉบับของเรานะครับ ให้มีขนาดเล็กนะครับ ถ้าเราไปขยายมากๆนี่ภาพก็จะแตก นะครับ แต่ตัว tinywow เห็นไหมครับ ความคมชัดหรือว่าไซส์ของรูปภาพนี่ยังล้นเฟรมเลยนะครับ อันนี้ผมตั้งความละเอียดไว้ที่นะครับ Full เอช ดี ก็คือ หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์ ภาพก็ยังล้นเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะลองย่อลงดูนะครับ นะครับ เดี๋ยวลองลองย่อภาพ เพื่อให้มันเห็นเต็มๆนี่ นะครับ นะครับนี่ครับไซส์ นะครับขนาดของภาพนี่นะครับคนละไซส์เลยเห็นไหมครับ ซึ่งนะครับจะทำให้เราได้ภาพที่นะครับตัดฉากหลังและก็มีความคมชัดสูงนะครับ ซึ่งจะต่างจาก remove bg นะครับ แต่ remove bg ก็จะมีข้อดีในเรื่องของเครื่องมือนะครับที่จะมาตกแต่งตัดต่ออะไรเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ตัวนี้ก็ตัดแล้วตัดเลยได้เท่าไหร่ก็เอามาเท่านั้นนะครับ แต่ก็จะได้ความละเอียดของภาพสูงนะครับ เราสามารถที่จะมาแก้ไขตกแต่งโดยโปรแกรมอื่นเพิ่มเติมได้อีกนะครับ ใครต้องการนะครับความรวดเร็วง่ายนะครับ ก็นะครับไม่ต้องการความละเอียดมากก็ใช้ remove bg นะครับ แต่ถ้าใครต้องการความละเอียดของภาพสูงนะครับ ก็ใช้ tinywow นะครับ ก็แนะนำทั้งสองเว็บนี้นะครับ ในการลบพื้นหลังง่ายๆนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ